เดี๋ยวจะกลับแล้วนะ เดี๋ยวจะกลับแล้ว
โอ้สวัสดีครับ
มาเก็บบรรยากาศก่อนแป๊บนึง
บรรยากาศแน่นเหมือนเดิมครับ
เหรอ มากี่รอบกี่รอบก็ยังแน่นเหมือนเดิมนะ
อ่า
พี่รอแป๊บนึง
ขออนุญาตครับ
ไม่พอไอ้ ไอ้ไม่ทอนสี่ร้อยป่ะ
ได้เลยได้เลย add ไลน์ได้เลยครับนี่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมไปแลกแป๊บนึงก่อนพี่เดี๋ยวไปแลกเดี๋ยวไปแลกก่อน
อ่าโอเค อย่าเกินสามทุ่มมันไม่รอนะ
ไม่รู้อ่ะ
เพราะว่า
โอ้พี่นี่สักประกันยางตอนนี้เลยเนี่ย
ใช้รถยนต์นะพี่ ตัวเล็กๆตัวละ ตัว
อ่ามีเหลืออยู่ตัวเดียว
เดี๋ยวขอถ่ายหน้า เอฟ ซี หน่อย
เอฟ ซี วันนี้ วันนี้เจอคุณพจน์ด้วยนะครับใครที่หนีเมียมาเที่ยวบอกด้วยนะเพราะว่าจะได้เบลอหน้าไว้เออไม่ได้ว่าเสื้อจำได้
โอ้โหจำเสื้อได้
โอ้พี่ก็บอกมากับเมียน้อยห้ามถ่าย
มากับไม่น้อย
ขอบคุณมากครับมีมามาเมื่อไหร่บรรยากาศก็แบบนี้ครับอบอุ่นที่อากาศสังกะสี
โอ้ โห บรรยากาศแน่นหนาป๋า
ครับผมเมื่อกี้เมื่อกี้ในนี้บอกว่า ใช่ใช่เฮ้ยลืมเปิดเพลงไป ในนี้เขาไม่ให้เปิดเพลงไงนั่น
อ๋อใช่ใช่ใน TikTok เขาห้าม
อ๋อมันขึ้นเลยเนี่ย
TikTok มันห้ามเลยถ้ากดเยอะ TikTok อะกดเยอะต่อต่อใช่
เนาะ เอาแล้วที่เขาเอามาร้องเพลงกันล่ะ
มันไม่รู้เหมือนกันนะมันกฎระเบียบเยอะมากถ้าต่อต่อ TikTok อะนะ
เออเราก็ลืมเมื่อกี้ไม่บอกเปิดเพลงมา
เออ
ตัวนี้ตัวห้าร้อยวัตต์
เออเตือน
ผมไม่ได้
ผมก็เอ่อสวัสดีท่านผู้ชมนะครับไม่ได้มานานนะ วันนี้จะมาหาป๋านัทที่เขาอยู่ที่ตลาดสังกะสีในวันอาทิตย์นะครับ ส่วนวันพฤหัสเขาจะอยู่ที่ตลาด นัดคลองถมตลาดไทนะครับรังสิตปทุมธานีนะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้อยู่ที่สมุทรปราการตลาด อ่าสังกะสีนะครับผมอาจจะเอ่ยชื่อผิดขออภัยด้วยนะ วันนี้ประมาณ สี่โมงจะห้าโมงแล้วนะดูสิท่านผู้ชมเอ้ยแดด แดดแบบสุดๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ส่วนนี้เป็นส่วนของถมนะ เป็นส่วนของถมที่เป็น แนวลำโพงคลองถมเอ้ยเป็นตลาดคลองถมตลาดแวกับพื้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูป่านัดดิ คนลุมเต็มหน้าร้านเลยนี่ โอ้โห ไม่ธรรมดานะป่านี่ นี่ครับคนเต็มหน้าร้านนะครับป๋าสวัสดีครับ ป๋าสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ คนคนยโสนะครับสวัสดีครับผม
ยินดีที่รู้จัก
อ๋อครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
ดูใน ยูทูบ
อ๋อเหรอครับ
วันนี้ เอฟ ซี มาเยอะเลย
โอ้มาเลยเลยเหรอ พอดีพอดีแดดร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง นะครับวันนี้ก็อยู่หน้าร้านของป๋านัทนะครับ ป๋ารบกวนติดไมค์นิดนึงวันนี้ขอใช้อนุญาตใช้ไมค์ลอยหน่อยหนีบหนีบตรง
โอ้โหปกติ
เออเสียงโอเค
อ่า อันนั้นผิดตรงนี้พี่อ่ะนะฮะดูนะครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นหน้าร้านของป๋านะ วันนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายรายละเอียดอะไรมากมายนะครับท่านผู้ชมขอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการป๋าไม่ได้มานานนะ
อ่า อ่าสวัสดีกันไม่เจอกันตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ปีที่แล้ว จากปีที่แล้วจนถึงวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออ้อมมาทางนี้หน่อย
อ่า
ขอ
วันนี้ เอฟ ซี มาพอดีเจอพลคนยโสพอดีครับ
อ๋ออ๋อ โทษโทษครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ใครที่โดนหวย เสียหวยนะครับบอกคุณพจน์ได้เลยนะครับ
อ๋อ
เพราะคุณพจน์ก็โดนเหมือนกัน
โดนโดนโดน
ไม่เป็นไรเราหัวอกเดียวกัน
โดนโดนโดน
อ่าวันนี้อ่า อันนี้ปาจี เอฟ ซี ผมนะครับคนนี้นะฮะ
อ๋อครับเอฟซีนะครับ
เอฟซี คุณพจน์ด้วยนะคนนี้นะฮะ
ครับผม
อ่าเป็นคนเดือนตุลา
อ๋อ
อ่าแต่ผมคนเดือนพฤษภา
อ๋อคนเดือนตุลานะ
แต่แต่แต่อุดมการณ์เดียวกัน
อ๋อ วันนี้ถ้าเสียงมันก้องๆบ้างก็ขออภัยนะครับวันนี้ลองใช้ไมค์
คดีสิ้นสุดแล้วไม่เป็นไร
ไมค์ไม่ไมค์ไร้สายนะครับท่านผู้ชม คุณภาพเสียง
เห็นไหมตัวแค่เนี้ย ขับสิบแปดสี่ดอกนะครับตัวเนี้ยนะ อ้าวตอนนี้มาถึงขั้นตอนไอ้นี่ละเดี๋ยวของป่าที่คุยกันไว้นะ อ่าอันนี้งานตัวนี้ก็ไอ้ตัวนี้ผิดพลาด คนละครึ่งแล้วกัน
โอเค
เพราะพี่ขับขั้วไม่บอกผมผมก็เสียบโดยที่ไม่ดู คนละครึ่งค่าเสียหาย <laughs> ไม่มีไม่มีหยอกหยอกหยอก
อาทิตย์ไปซ่อมแล้วส่งกลับใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวมันมีมามีมาเดี๋ยวทำให้ไอ้กาวสีนี้ไม่มีโทษที กาวขาวไม่มี
ก็ไม่เป็นไร
เฮ้ย
อะไรก็ได้เนี่ย
มันดำมันไม่สวยเด็
โอ้วันนี้มาเองเหรอลูก
อ้าวโอเคงั้นได้เดี๋ยวจัดให้
น้องไปไหนอะน้องไม่มาเหรอ
เรา ขอโทษ
อ๋อ
นี่นี่เดี๋ยวอันนี้ก่อน
เอาหกศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ครับ เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนนะ ตัวนี้จะขออนุญาตแป๊บนึงนะครับผม
ตัวนี้ ตัวนี้เท่าไหร่นะป๋า
ตัวนี้สองพันเก้าครับ สองพันเก้า
วันนี้ป๋าจะมาต่อเลยนะที่ป๋าบอก
ใช่ครับ
คือจะมา แนะนำลูกค้านิดนึงเกี่ยวกับเรื่องว่าวงจรไฟของไอ้เจ้าตัวสามพันนะครับ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มที่ไฟบ้านก่อนนะ ไฟบ้านก่อนไฟบ้านก็จะมีชุดนี้นะครับนะฮะสองตัวนี้นะครับที่ ทำไปให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับ นะฮะตอนนี้เรามาดูการใส่ไฟนะครับอันนี้นี่คือบ้านนะบ้านอ่าก่อนที่จะเสียบระบบพวกนี้ก็อย่าเพิ่งเสียบปลั๊กนะครับ
ครับ
อ่า ดูชัดๆกับไฟเข้าก่อนนะครับ ตอนนี้เราสมมติว่าเกมไฟเข้านะครับผม อันนี้เป็นวันนี้เราจะเราจะทำสอง step ก็คือไฟบ้านกับไฟแบตโดยแยกแบบชัดเจนเลยนะ ไอ้เจ้าตัวสามพันตัวนี้ ตอนนี้ถือว่าฮอตสุดครับเพราะว่าปัญหาเกี่ยวกับ sub ไม่ออก เบสอะไรพวกเนี้ยจบเลยนะ นี่เลยนะอันนี้ สิ่งแรกเลยนะตัวนี้นะครับนำไฟเข้าในประมาณยี่สิบสี่โวลต์ถึงสามสิบโวลต์ได้เลยนะตัวนี้นะครับเสียบตัวล่างนะครับนี่เลยนะฮะ นะฮะดูนะครับ ช่องตัวนี้เราจะไม่เลือกใช้นะใช้เป็นหางปลามันจะแน่นกว่านะครับหรือถ้า ไม่ได้ขย้ายก็บัตรกีเลยก็ได้อ่านี่หนึ่งนะฮะนี่คืออ่าไฟเข้านะครับของไอ้เจ้าตัวขับเสียงกลางแล้วกัน ตอนนี้ไฟขับ sub นะฮะไอ้เจ้าหกศูนย์ศูนย์หนึ่งนี้นะครับเข้านี่เลยนะครับ อ่านะฮะ อันนี้ขอชัดเจนหน่อยเพราะไม่ค่อยเป็นสาระเท่าไหร่ พอดีลูกค้าไปต่อแล้วไม่ค่อยเข้าใจอะครับ
อืม
อ่าตอนนี้เราก็
อันนี้อันนี้อันนี้ทำให้ลูกค้าดู
อ่าทำให้ลูกค้าดูใส่คุณพจน์เป็นตัวตัวกลางแล้วกันนะครับ อ่านี่นะนี่ไฟบ้านนะครับสองชุดนี่นะฮะอันนี้ใส่ตัวกลางเสียงกลางจำง่ายๆแบบบ้านๆนะครับ อันนี้ ขับซับนะครับอ่าตอนนี้ร้อยแล้วนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้มา เบสครับ เอาเบสก่อนเลย เบสวันนี้นะครับจะใช้ตัวนี้เลยนี่สิบแปดนิ้วนะครับโครงหล่อนะครับตัวนี้นะฮะต่อตรงทั้งหมดนะครับที่แปดโอห์มนะ ไอ้ดอกแปดโอห์มนะครับ แต่ถ้าไอ้ดอกสี่โอห์มเนี่ยอนุกรมก็จะดีนะฮะอ่านี่นะแล้วก็เข้านี่เลยนะครับ นะฮะอันนี้เบสนะครับรวมมาเลยนะครับ เอามาเข้าตรงนี้นะฮะข้างบนนะครับอันนี้เราต้องต่อแยกเลยนะครับอ่าแยกเลยนะครับคือแยกกลางแหลมไปเลยกับเบสนะครับ อ่านี่นะครับผม นะฮะอันนี้คืออันนี้เสร็จแล้วนะเบสนะครับกลางแหลมอยู่ข้างล่างนะฮะ S ไม่ต้องใช้นะครับ ช่อง S เนี่ยคู่นี้ไม่ต้องใช้นะครับเล่นกลางแหลมเลยซ้ายขวานะฮะ แอล อาร์ นะครับ เนี่ยเข้าไปเลยนะครับ
ฮัลโหล
อันนี้เข้าที่ แอล อาร์ คือซ้ายฝาไปเลยนะครับ
อ๋อไม่อยู่ฮะตอนนี้อยู่
อันนี้พร้อมที่จะเปิดแล้วนะครับเนี่ย
พรุ่งนี้มาส่งใหม่ครับ
นะฮะ อ่านี่เสร็จแล้วนะครับ อ่านะฮะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
งานเสียงกลางใช่ไหมครับ
อันนี้เสียงกลางครับเสียงกลางป่ะอ่าแล้วตอนนี้ขั้นตอนจากข้างหน้าแล้วนะนะครับอันนี้คือปิดระบบทั้งหมดแล้วนะฮะปิดระบบทั้งหมดอ่าเดี๋ยวให้ชัดๆนิดหนึ่งนะนี่ปิดระบบทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ถ้าดอกที่ที่แปดโอห์มนะแปดโอห์มก็คือดอกบ้านนะครับดอกบ้านนะครับนี่เลยนะตัวนี้นะครับ สุดหมดเลย แล้วชอบความถี่หรืออะไรก็มาว่ากันทีหลังนะฮะตัวนี้เบสิกเลยครับที่เที่ยงหรือสิบเอ็ดโมงตัวนี้เก้าโมงอย่าให้เกินสิบเอ็ดโมงนะครับมันจะเบลอนะฮะเสียงกลางอะ แหลมดันไปเลยบ่ายสามก่อนเลยคู่นี้ยังไม่ต้องครับรอเบสก่อนนะฮะ ตอนนี้นะครับ อ่าปิดก่อนนะพอดียังไม่ได้เสียบปลั๊กอ่ะเสียบ
วัดวัดวัดยัง
วัดแล้วเรียบร้อยแล้ว
โอเคนะ
อ่าเสียบเลย
อันนี้ด้วยไหม
เสียบเลย
อันนี้ด้วยนะ
ครับ ไฟมันก็จะทำงานนะครับอ่าสังเกตดูตรงนี้ไฟแดงจะขึ้น
เอออันนี้เป็นไฟบ้านนะครับ
อ่าตัวนี้ พัดลมทำงานแล้วมันจะดับเลยตอนนี้อ่าพร้อมเล่นแล้วนะครับปั๊บนะฮะเปิดเลยครับ อ่าตอนนี้บลูทูธครับ วันนี้ขอเป็นหลักๆคือเรื่องระบบไฟก่อนเลยครับเพราะหลาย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 ครั้งที่ลูกค้าไม่เข้าใจนะครับบางทีโทรมาแล้วผมไม่ได้รับสายไงบางทีก็ขับรถนะฮะบลูทูธเลยนะครับ
บางทีก็ต่อไม่เป็นใช่ไหมวะ
อ่าส่วนใหญ่ความเข้าใจอาจจะคือไอ้พวกไฟเนี่ย
อืม
ถ้าเราไม่แม่นเนี่ยอย่าเพิ่งเสียบปลั๊ก
อ๋อ
อย่าเพิ่งเสียบปลั๊ก
ครับผม
มันจะเสียหายเหมือนตะกี้เนี่ยแม่นยังโดนเลย อ่านะครับอ่าตอนนี้มาแล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะเล่น นะเห็นไหมเบสมันยังไม่มาเห็นไหม เห็นไหมตอนนี้เราชอบแบบไหนอะเห็นไหมเบสนิดเดียว อุ้ยไฟไม่ติด อ่าไฟไม่ติดแป๊บหนึ่งขอโทษที อ่ามาแล้ว
ทำงานแล้วเนี่ย
เห็นไหม ท่านถอยไป ถอยออกไป ครับสวัสดีด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้คุยเลยแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีวันนี้คุณพจน์มาเยี่ยมเยียนนะครับ สวัสดี เอฟ ซี และทักทายด้วยนะครับกับตลาดสังกะสีนะครับ
อ๋อ อ๋อปลาไลฟ์สดเหรอ
เอ่อไลฟ์สดด้วยเอ่อ
อ๋อ
TikTok พอดีทำอะไรลูกค้าไม่ค่อยได้เห็น
อ๋อ อ๋อ
ไอ้นี่มันร้อนมันถึงจะทำงานนะ
แล้วตัวนี้ไม่ต้องปรับอะไรเลย
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว เล่นที่นี่เลย เล่นที่นี่เลยเนี่ยเราเล่นที่นี่เลยเบสอะ เนี่ยกูเนี้ยอันนี้ไม่ต้องแล้ว
ตอนนี้ป๋า
อ่าอันนี้ความถี่ของมันไงเห็นป่ะเห็นป่ะอันนี้คือวอลลุ่มเสียงเห็นป่ะ อันนี้คือความถี่ที่เราจะหาจากดอกแต่นี่ตู้หน้าปิดหน้าเปิดเสียงมันจะไม่เหมือนกัน เห็นป่ะ อ่าในไฟที่นี่ไม่พอนะอ่าตอนนี้ตอนนี้เรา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 ตอนนี้จากจากขั้นตอนอ่าโดยคร่าวๆคือไฟบ้านแล้วนะครับ
ครับอันนี้
อ้าวตอนนี้เรามาดูเรื่องไฟแบตนะครับ
อันนี้อันนี้ต่อจากไฟบ้านนะครับ
อ่าอันนี้อันนี้คือเราเล่นไฟบ้านเลยนะครับเนี่ยอ่า
อันนี้ต่อจากปลั๊กไฟบ้าน
อ่าครับผม แต่ถ้าจะใช้ switching ตัวเองตัวเดียวได้ไหมได้ครับแต่ต้องแอมป์สูงๆหน่อยสักห้าหกสิบแอมป์นะฮะ
อืม ครับผม
อ่าอันนี้เราเสร็จสิ้นเรื่องเรื่องไฟบ้านนะฮะ
อืม
อันนี้แต่ที่เนี่ยไฟมันจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถามอันนี้ เราต้องมีด้วยใช่ป่ะฮะเดี๋ยวผมถามเจ้าว่า
ถ้าเราจะใช้ไฟบ้านอ่าต้องมีครับ
ต้องมีครบต้องมีครบชุดนี้ใช่ไหมครับ
อ่าต้องมี อ่าแล้วตอนนี้เรามาคุยเรื่องไฟแบตละ
อืม
นะฮะพอไฟแบตเนี่ยส่วนใหญ่ก็สิบสองก็ยี่สิบสี่ถูกป่ะ
อืม
อ่าแต่วันนี้เราจะเล่นไอ้ตัวนี้นะครับโดยใช้อย่างนี้นะฮะเนี่ยเห็นไหม
ตัวนี้เหรอหมื่นสอง
อ่าตัวนั้นมันสองไม่ลอยด้วยครับ
หมื่นสองไม่ลอยครับ
เห็นไหมถ้าอ่าลูกค้าหรือ เอฟ ซี หรือใครที่เข้ามาติดตามนะครับ
ครับ
อ่าใช้งานแบบนี้นะโดยการเก็บแล้วแต่ลูกค้าจะไปออกแบบนะ
อืม
แต่วันนี้ผมออกแบบมาให้ลูกค้าดูเพื่อ
เข้ากัน
อ่าเป็นแนวทาง
อืม
บางคนอาจจะมีไอเดียอะไรที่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 ดี
ครับผม
นะครับ อ่าไฟแบตเข้ามาเลยนะครับนี่นะฮะ
อันนี้ต่อไฟแบต
อ่าต่อไฟแบตเข้ามาเลยนะหนึ่งหนึ่งชุดนะฮะเห็นไหมฮะไฟไฟเข้ามันจะมีสี่น็อตสี่ตัวเห็นไหมของ step up บางตัวบางอันก็บางรุ่นก็มีแค่สองนะฮะเอาเข้านี่เสร็จปุ๊บโยงตัวนี้นะครับมาหาไอ้ตัวนี้เลยนะครับ
ก็คือโยงจากตัวนี้มานี่
ใช่ใช่แล้วตัวเนี้ยโจทย์ สำหรับไอ้เจ้าตัวหกศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับปรับไปที่ สามสิบแปดโวลต์
อืม
อ่าสามสิบแปดโวลต์สำหรับตัวหกศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ
ครับ
อ่าส่วนไอ้เจ้าตัว สามจี ตัวล่าง
อืม
อ่าปรับไปที่สามสิบโวลต์นะครับ อ่าสามสิบโวลต์
ตัวเปล่าๆเลยครับ
ง่ายๆเลยฮะแล้วตอนนี้วิธีการใช้ ง่ายๆครับไม่ต้องทำอะไรย้ายมันมา
อ๋อย้ายจากตัวนี้มาเลย
อ่าย้ายเลยนะครับดูนะฮะย้ายเลยนะครับ ถ้าใช้วิธีย้ายแบบนี้จะง่ายนะครับอ่าตอนนี้เจ้านี่มันจะอยู่ที่สามสิบโวลต์นะครับก็บวกลบดูนี่นะดูนี่นะ อันนี้ต้องมั่นแม่นนิดนึงพี่
อ๋อ
อ่าตะกี้ผมทำพังไปตัวละ
แต่ว่ามันได้อะไรบ้าง สวิตชิ่ง สวิตชิ่ง
เนี่ยอันนี้เสร็จแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวล่างนะครับเสร็จแล้ว เนี่ยย้ายมาเลย นะฮะ
กับ switching
เนี่ยเสร็จแล้วครับเดี๋ยวปิดก่อนอ่าแล้วทีนี้ย้ายเจ้าตัวนี้มาอีก อ่าย้ายเจ้าตัวหกศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ
พร้อม switching ใช่ไหมไม่ได้
อ่า เนี่ยดูชัดเจนเลยนะครับถ้าไม่ก็ดูหลายๆรอบนะฮะเพื่อจะได้เอ่อ อ่าใครที่เป็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแต่สำหรับอันนี้ก็คือสำหรับคนที่ยังไม่เป็นและไม่เข้าใจนะครับ อ่าส่วนคนที่เป็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะดูไว้นะครับ อ่าเนี่ยเสร็จแล้ว
switching ธรรมดาอย่างนี้ได้ไหม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงเย็นนี้แหละ
อ่า เสร็จแล้วนะครับ เล่นเหมือนเดิมครับ
ครับ
อ่าเปิดปั๊บ แล้วตะกี้ตะกี้ที่ไฟสะดุดจะไม่มีแล้วเพราะที่นี่ไอแบตตัวนี้ไฟมันพออยู่แล้ว
อ๋อนี่ใช้ไฟแบตนะครับ
ใช่เนี่ย เสร็จแล้วพี่เล่นเลยนะครับ เห็นไหม เห็นไหมว่าเบสมันกระชับกว่าเยอะ
อืม
ถอดปลั๊กนี้ออก ถอดปลั๊กไฟออกถอดถอดถอดปลั๊กเออออกเลยออกเอาออกไปเลยอ่าโอเค ตอนนี้เราใช้ไฟแบตโดยตรงเลยนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะฮะเนี่ย อ่าถ้าจะให้ดีนะครับ step up เนี่ยให้ใช้ตัวต่อตัวนะครับ
อืม
ให้ใช้ตัวต่อตัว
ครับ
อย่าไปใช้ตัวเดียวแล้วแอมสองตัวไม่รอดนะครับ
อืม
อ่าเพราะถ้าเราใส่ไปในตู้หรือใส่ไปอะไรแล้วเนี่ย พอเราเรามันเสียหายขึ้นมาเราเปลี่ยนมันยากมันยาก
ครับผม
อ่าแล้วอีกนิดนึงนะครับ อ่าคนที่เป็นแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะคนที่ยังไม่เป็นนะครับ ใส่สวิตช์ on off ไว้ที่นี่สักตัวหนึ่งนะฮะ นึกออกไหม ใส่ on off เพื่อที่จะปิดในการในระบบในการที่เราจะไม่ต้องมานั่งถอดสายอะไรเงี้ย
ครับผม
อ่ามันก็จะสะดวกสบายในการใช้นะครับ โจทย์เดียวกัน แบตเตอรี่ก็เหมือนกันครับอ่าแบตแบตลิเธียมอะไรพวกนี้ก็เหมือนกัน
อืม
อ่าอันเนี้ยไปให้มันอยู่ตัวกลาง
อ๋อระหว่างระหว่างระหว่างแบต
อ่าให้มันอยู่ตัวกลางอ่าครับผมเพราะแบตลิเธียมเนี่ยการจ่ายไฟของมันเนี่ยสิบสองโวลต์บ้างสิบเก้าโวลต์บ้างมันจะไม่เท่ากันนะครับแต่ตัวเนี้ยมันจะส่งให้เราเลยว่าเราต้องการกี่โวลต์อะไรพวกนี้นะครับผม
อืม
เอ่อวันนี้ต้องขออนุญาตที่ว่าให้คุณรถเป็นอ่าเป็นเป็นเอ่อเป็นกระบอกเสียงนิดนึงในการสื่อไปหาลูกค้า เอฟ ซี เอ่อไม่ว่าจะเป็นฝั่งลาวแล้วก็ เอฟ ซี ผมที่อยู่ทางกัมพูชาก็เยอะนะฮะก็
ครับผม
คนไทยก็เยอะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะป๋าจีวันนี้มามาเองเลยนะครับ
มามาเองเลย
อ่า
ป๋ามาเองเลยใช่ไหม
ครับผม
หาพลิกตรงนี้หน่อยผมจะถ่ายตรงขั้วสายตรงนั้น
อันนี้ก็เป็นการต่อ
อ่าตรงไหนเอ่ย
นี่นะตรงนี้เนี่ย
ระหว่าง
อ่า
ไฟบ้านกับไฟ
สี่ร้อยสี่ร้อย
แบตเตอรี่นะครับบางคนก็อาจจะต่อไม่ถูกนะวันนี้ก็ ป๋ามาอธิบายเรื่องการต่อใส่ step up ด้วย
ครับว่าเพราะหลาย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 เคสมากครับที่ลูกค้าไม่เข้าใจแล้วก็ไม่กล้าต่อแต่ก็ดีอย่างหนึ่งที่ลูกค้าไม่กล้าแล้วโทรมา
อืม อืม ครับ
นะครับแต่อันนี้เหมือนแบบว่าอย่างนั่งพูดคนต่อคนมันน้อย
อืม
แต่ถ้าอาศัยคุณพจน์ปุ๊บมันจะจะจะไวแล้วก็คนที่เข้ามาติดตามคุณพจน์ก็เยอะนะครับ
ครับผม
ก็เลยแนะนำให้มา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 ดูว่าว่าจะมีสอง step วันนี้ก็คือเน้นไอ้เจ้าตัวเนี้ย ไอ้ตัวนี้ก็มีนะครับถ้าใครจะสั่งก็สั่งได้นะไอ้ไอ้เจ้าตัวนี้คือจะไอ้หกศูนย์ศูนย์สอง นะครับ
รุ่นใหม่
อ่าตัวใหม่ตัวใหม่นะครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ป่ะ
ก็แพงกว่าไอ้ตัวนี้สามร้อยบาทเอง
อ๋อ
เออแพงกว่าสามร้อยบาทเอง
ครับ
อ่าถ้าลูกค้าต้องการนะแต่ผมยังไม่อยากเอามาเพราะว่า
อืม
ลูกค้าซื้อตัวนี้ไปเยอะแล้วนะครับอยู่ดีๆไอ้ตัวนี้มาเดี๋ยวลูกค้าว่าเอา นะครับ
นะ
แต่วันนี้ก็เลยอ่ามาเน้นตรงที่ว่าวันนี้ พอดีคุณพจน์แกไม่ว่างวันนี้ก็จะโทรหาว่าช่วยช่วยอ่าสื่อออกไปหน่อยว่า
ครับ
อ่าไฟบ้านเป็นชุดนี้นะไฟแบตชุดนี้นะนะครับ
ครับผม
อันนี้อันนี้คือสองวิธีหลักๆนะครับผม
วันนี้ก็ต่อให้ดูระหว่างไฟบ้านกับไฟแบตนะป่ะ
ใช่ใช่ครับผมเพราะว่าวันนี้ มันใกล้สงกรานต์ละ
อ่า
ลูกค้าอาจจะ โอ้ยเนี่ยไอ้แบตเจ้าลุงนี้นะ
ครับผม
สองใบนี้พี่เปิดทั้งวันเลยนะ
อืม
อ่าบางครั้งบอกอ้าวป๋าครั้งนี้แล้วทำไมบอกใบเดียวคือที่สองใบเพราะอะไรมันเพิ่มไอ้เจ้าตัวนี้มา
อ๋อ
เห็นไหม
เออ
ไอ้ตัวนี้มันกินไฟตั้งสามสิบหกสามสิบแปดโวลต์ครับ เออ เพราะฉะนั้นพูดอะไรไปต้องจำได้เลย
ครับผม
ไม่งั้นนี่โดนดักคอ เนี่ยง่ายๆครับ
ครับผม
แต่จริงๆอ่ะอ่าเขาเรียกอะไร อ่า ไอ้พวกเพลงอ่ะมันก็เลยต้องระวังหน่อย
อ๋อมันมันติดลิขสิทธิ์ป่ะ
ใช่ใช่
ผมเปิดได้เป็นบางเพลงนะป่ะ
ตัวไหนครับ
อ่าตัวไหนครับตัวไหนครับ
เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศก่อนนะครับวันนี้
ครับอันนี้ก็ได้แล้วได้แล้วได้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 ระบายความอัดอั้นละ
ได้ระบายความอัดอั้นได้ระบายความอัดอั้นยังป่ะ
เอ่อ อันนี้ก็ขายของแล้วครับ อ่าสวัสดีด้วยนะครับผมแหมวันนี้วันนี้คุณพจน์มาวันนี้คุณพจน์มา
เอาเอาขายของแล้วป่ะ
อ่าป๋าเขาถามว่าลำโพงทั่วไปใช้ได้ไหม
ครับนี่ ได้หมดเลยครับได้หมดเลย ได้หมดเลยถ้าใช้ไม่ได้ผลจริงคืนได้เลย อันนี้ไฟแบตไฟแบต อ่าไฟแบตครับผม
ไฟแบตมันต้องเป็นชุดอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า คือพี่ไม่ต้องทำผมมีสายพร้อมแล้วพี่ก็แบตมาใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังสรุปอยู่
อ่าตอนนี้ของป่าแล้วอ่าของป่ามีตัวไหน
อ่า ของขวานี่
ครับ
เซ็ตเซ็ตนี้
อ่าเซตนี้โอเคแล้วเดี๋ยวเราเล่นเซตนี้นะเราย้ายก่อน อ่าชุดไฟบ้านนะครับ
ไปบ้าน
อ่าย้ายแค่นี้ง่ายๆ
เดี๋ยวต่อไปเลยครับแล้วยกไปเลย เท่าไหร่นะเมื่อกี้
อ่า ไหนครับสามพันแปดป่า
มาถึงที่นะ
ถึงที่ไหม
ยังไม่ถึงที่ที่ต้องที่ลพบุรี
ลพบุรีเดี๋ยวต้องกินเหล้าด้วย
โอ้โหมันจะไม่จบง่ายๆอ่ะดิ
ต้องมีคาราโอเกะต่อ
ไม่อะผมถ้าเริ่มแล้วลงยากอะดิ
ตัวนี้อะไร
ตัวนี้ไปพันสองพอพี่
คนไม่ยอมคน
ไม่ใช่ไม่ยอมพี่แต่ไหลไปเรื่อย <coughs> อ้าวเสียบให้หน่อย
สองเส้นเลยใช่ไหม
ใช่นี่ครับชุดสามพันแปด
เสียบแน่นๆนะเมื่อกี้เสียบไม่แน่น
อืมไม่ไม่ที่นี่ไฟมันไม่พอพี่ร้อยกว่า
อ๋อ
ถ้ามีตัวนี้ก็ต้องมีตัวชุดนี้ด้วยใช่ไหมครับพูดถึงว่าต้องมีตัวนี้
อ่าตัวนี้คือหลักๆเลยพี่ตัวนี้ตัวนี้มันเป็น power ไงพี่
อ๋อพอเข้าแบตจากแบตจากแบตตัวนี้ไปไปตัวนี้
ใช่ ครับเนี่ย
อ๋ออันนี้ก็ไปลำโพง
ใช่เนี่ย
ของอันที่มีสติ๊กเกอร์มามัน
ซ่อมใช่ไหม ออเดอร์
ไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้ผมทำผิดเอง
ออเดอร์ก็เอานี้ ประกอบเข้าไปเลย
ใช่
นะแล้วก็ คู่นี้
เอาด้วยเหรออันนี้มันสำหรับแบตไม่เคยใช้แบต
ไม่ไม่เอ่อ
ไฟใจไฟบ้านไงนะ
ไอ้นี่ไฟบ้านมีแล้ว
ไฟบ้านตัวนี้ไปแล้วไง
นี่ผมจะมาลง ดี ไอ วาย อ่ะ
อ๋อ อันนี้ไปงั้นเดี๋ยว
อ่า
ก็แถมแบตเลยปะ
เอาแบตเราไป
ป๋าถ้าลองงานแบบนี้นะสั่งให้ถึงนี้มันสักลูกพันห้าสิบบาท ไม่ใช่เราเรานั่งทำงานไง
ใช้มันไปด้วย
เราไปยกแบตรถยนต์โอ้โหหนักตาย
หลังไม่ดี
ไอ้นี้มันดีกว่าเยอะ
นะครับยังไงก็สนใจก็ติดต่อป๋านัทนะครับวันนี้อยู่
ครับผมวันนี้ก็เน้นๆตรงนี้วันนี้ได้ได้คุยแล้วก็
ครับ
ช่วงสงกรานต์แล้วนะครับก็สั่งสั่งมาได้นะนี่ตอนนี้เจ้าเจ้าตัวนี้ตอนนี้เป็นพระเอกเลย
เออ เออตอน
นะครับเจ้าตัวนี้เป็นพระเอกเลยครับ
ตอนนี้เป็นพระเอกเลยมีคนมีคนถามหาเยอะเลยป๋า
ครับตัวนี้นะฮะใครจะดราม่าก็ดราม่าไปนะฮะผมไม่ได้ซีเรียส
ฝากฝากฝากถึงเอฟ
นั่นนี่ที่ที่ไปใส่ตู้แดงเราไง
ซีแฟนๆหน่อยดิ
ครับก็
เขานี่ต่อเขานี่
ยังไงก็ช่างนะครับ อย่าไปใช้เงินบนเตียงครับ อ่าฝากนิดนึงสำหรับหลายๆคนนะฮะ
ครับ
หลายๆคนผมว่าทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้ทุกคนอ่ะ หาแต่เงินกันครับไม่หาความสุข
เออ
นะครับ เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่
ครับผม ใช้เงินบ้างนะครับ
อืม
เพราะว่าไอ้ความสุขที่อยู่ข้างหน้าเราไม่รู้วันนี้สุขไว้ก่อนครับ เพราะว่า ตอนนี้ถ้าใครที่อายุห้าสิบขึ้นไปแล้วเนี่ยทุกคนนะ จะได้ไปพบปะ สี่โมงเย็นเยอะ
นี่ต้อง แต่ต้องมาทุกอาทิตย์แล้วมั้งเนี่ย
นะ อันนี้น่ารักน่ารักน่ารักมาก
ครับอันนี้น่ารัก
มาไม่ต่อคนเบอร์เนี่ยนะแต่วันอาทิตย์
พอส่งเลย ก็อ่าเดี๋ยวผมสรุปให้ป๋าฟังนะไอ้จุดนั้นนะใช้นี้ด้วย คือ เรียบร้อย
ครับผม
คือต่อไฟเข้าใช้งานได้เลยโอเค
ใช่อันนั้นอันนั้นไม่ได้เอาออกเลยแต่ในชุดนี้มีอะไรบ้างแค่นั้นแหละ
อ่าโอเค อ่า
อันนี้เดี๋ยวผมให้ไปเลยเนี่ยให้ไปเลย ครับก็
ก็เดี๋ยวเขาส่งไปส่งไปพร้อม
ใกล้ปีใหม่ไทยแล้วนะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะครับผม
อ่าอวยพรนิดนึงกว่า ครับผม ครับ
ทุกๆคนนะครับแล้วก็
เออเรา
อ่า
ตัวใหม่
มันขาดไม่ได้อยู่แล้วสำหรับอ่า
ยังไม่กลับเขาเขาทำเสียไง
เขาเรียกอะไรนะ
ไม่ใช่อันนั้นมันคนละ
จุดขายพวกนี้มันไม่มีวันที่สิ้นสุดอ่ะมันจะมีอะไรมาเรื่อยๆนะครับ
เออ มาเรื่อยๆนะ
เออนั่น
ใช่
เดี๋ยวค่อยดูการอัปเดตใหม่ๆอีกนะป๋านะ
แม่
ใช่ครับผมอันนี้ต้องมาอัปเดตเพราะว่ามันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
เขาไปทำให้เรียบร้อย
เออนานนานมากแล้ว
นะครับ ใช่เดี๋ยวลืมกันนะฮะก็โชคดีมีเงินใช้กันทุกคนนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับป๋านะ
ไม่เจ็บแล้วก็ไม่จนครับผม
ครับผมโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดี
ขอบคุณมากครับ
เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้ก็
ครับก็
สังกะสี
ตั้น
เทพารักษ์สมุทรปราการนะครับตอนเย็น
ไอ้ไททัน อันนี้ดับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย